ผมกับเพื่อน ชอบไปโรดทริปกันทั่วรัสเซีย ก็ใช่อยู่ ว่ามันอาจจะใช้เวลานาน กว่าจะไปถึงที่สวยๆจากมอสโก แต่ความรู้สึกที่แบบ ได้พิชิตพื้นที่อันกว้างขวางของหนึ่งในประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันเป็นอะไรที่งดงามมาก คุณเคยได้ยินเรื่องความสวยของแม่น้ำอัลไทปะ ไม่ล่ะ ผมก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่หรอก ขนาดคนรัสเซียส่วนใหญ่ มันยังไม่ค่อยมีใครรู้จักมันเลย คนที่นี่ได้แต่พูดว่าอยากไปเที่ยวที่สวยๆแบบสวิตเซอร์แลนด์หรือนอร์เวย์ ทั้งๆที่พลาดโอกาสได้ไปเที่ยวที่มหัศจรรย์แบบนี้ในประเทศตัวเอง มันน่าเศร้านะผมว่า แต่ก็ดีอยู่ ที่นั่นมันจะได้มีนักท่องเที่ยวไม่เยอะ มีแค่ผมกับเพื่อนๆก็พอ ปกติ พวกเราจะไปเที่ยวกันช่วงเดือนสิงหา เลือกที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน และหลังจากเตรียมตัวกันแป๊บหนึ่ง แล้วก็ออกเลย ในกลุ่มพวกเราจะมีอยู่4คน พวกเราแบ่งหน้าที่กันแบบนี้ พวกที่นั่งหน้า2คนก็ขับรถและดูแผนที่ ส่วนไอ้พวกที่นั่งหลังก็ปล่อยให้มันกินเบียร์ดูหนัง แต่มันต้องหาเรื่องคุยให้คนข้างหน้าไม่ง่วง มันสนุกมากๆ สนุกกว่าเทศกาลปีใหม่กับคริสต์มาสรวมกันซะอีก แต่ตอนนี้ มันไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะตอนนี้ กลุ่มของเราเหลือกันอยู่แค่3คน ฤดูร้อนที่ผ่านมา พวกเราตัดสินใจขับกันไปที่ที่ไกลมากๆ เราจะไปที่ที่มีชื่อว่ายากุเชีย เป็นพื้นที่ที่อยู่เลยจากไซบีเรียไป คุณคงไม่เคยได้ยินชื่อมันหรอก แต่ที่นั่นน่ะมันใหญ่กว่าฝรั่งเศสตั้ง 4-5 เท่า ถ้าเปรียบไซบีเรียเหมือนหัวใจของรัสเซีย ยากุเชีย ก็คงจะเป็นด้านมืดของมัน เรารู้ว่ามันจะใช้เวลานานมากกว่าจะถึงที่นั่นถ้าเราขับรถไป เราจึงหาช่วงเวลาที่ทุกคนมีวันหยุดกันยาวๆสำหรับทริปนั้น เพื่อนในกลุ่มบางคน ก็บอกว่านั่งเครื่องบินไป แล้วค่อยไปเช่ารถที่นั่นมันจะดีกว่า ซึ่งมันก็ฟังดูมีเหตุผลอยู่ แต่ไม่อะ เป้าหมายของพวกเราคือโรดทริป ถ้าเราอยาก enjoy กับทริปนี้จริงๆ เราต้องไปกันเอง ความยากลำบากในการเดินทางนี่แหละ มันยิ่งทำให้มันสนุกขึ้น ยิ่งกว่านั้น ตอนเราไปถึงด้วยตัวเอง มันเป็นความรู้สึกที่ดีกว่าเยอะ แต่พอตอนที่พวกผมไปถึงจริงๆผมก็รู้สึกแบบ ที่นี่มันก็ไม่ได้มีอะไรเลยนี่หว่า ป่าที่ยากุเชีย มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากป่าที่เราขับผ่านๆกันมาเลย แต่ผมว่าที่นี่มันยังมีอะไรให้สำรวจอีกเยอะ ยากุเชียมันขึ้นชื่อเรื่องน้ำตกนี่ เราแค่ยังไม่เจอน้ำตกเท่านั้นแหละ พวกเราขับผ่านชาวบ้านคนหนึ่ง แล้วผมก็ถามเขาเรื่องน้ำตก เขาชี้ไปตรงถนนเส้นหนึ่ง เขาบอกว่า มันเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดที่นี่ แล้วก็เป็นน้ำตกที่สวยที่สุดที่เขาเคยเห็นมาตั้งแต่เกิด
แต่ระวังด้วย
เขาเตือนพวกเรา
เส้นทางไปน้ำตกนั่นมันน่ากลัวและอันตราย อย่าเผลอ และทำตามกฎทุกข้อด้วย
เขาหยุดพูด ยืนคิดอยู่สักพัก มองหน้าเรา แล้วบอกว่า
และมันจะดีกว่านั้น ถ้าพวกคุณย้อนกลับบ้านไป
<laughs> พวกเราไม่ได้สนใจคำพูดของเขาเท่าไหร่หรอก ตีความไปว่าน่าจะเป็นพวกชาวบ้านเพ้อเจ้อห่วงที่ตัวเอง เขาคงคิดว่าเราเป็นพวกลูกคุณหนูในเมือง เราเผลอขับหลงมาทางนี้แหละ พวกเรามั่นใจใน skill การดูแผนที่ของเรา เราจึงขอบคุณเขาและขับต่อทันที ตามเส้นทางที่เขาชี้ไป เพื่อนของผมชื่อว่าโอเล็กเป็นคนขับ เขาซิ่งแบบเหยียบคันเร่งมิด เพราะเราอยากไปถึงที่หมายก่อนพระอาทิตย์จะตกจะได้นั่งดูวิวกัน แต่เส้นทางนั้นมันไกลกว่าที่เราคิดตอนแรกเยอะ พระอาทิตย์มันเริ่มจะตกข้างหลังภูเขา ทำให้ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดงเข้ม เงาของภูเขามันยาว จนทำให้มันเหมือนกับเป็นตอนกลางคืน ตอนเราไปถึงถนนเส้นที่เขาบอก ทางมันดูเหมือนจะตรงเข้าไปในป่า ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับถนนที่ผ่านๆมาเท่าไหร่หรอก นอกจากไอ้รั้วยาวๆที่มันตั้งอยู่ตรงทางเข้า บนรั้วมันมีป้าย ที่เขียนข้อความประหลาดเอาไว้ ผมที่นั่งอยู่ข้างหน้า ก็เหลือบไปเห็นมันพอดีตอนที่เรากำลังขับผ่าน คุณกำลังจะเข้าเส้นทางที่ไปภูเขายำบุย เพื่อความปลอดภัย โปรดทำตามกฎด้านล่าง ข้อ 1 ห้ามเปิดไฟสูง ขณะขับรถอยู่บนถนนเส้นนี้ ข้อ 2 ห้ามจอดรับคนที่ยืนโบกรถอยู่ข้างทาง ข้อ 3 ในกรณีรถเสีย ห้ามลงจากรถ ข้อ 4 กรณีฉุกเฉินตอนหน้าหนาว ถ้ารถของคุณเสียและไม่สามารถสตาร์ทได้ภายใน 5 นาที คุณอาจจะต้องลงจากรถเพื่อถ่ายน้ำมันลงถังและจุดไฟ เพื่อทำให้ตัวเองอุ่นและปลอดภัย ข้อ 5 ถ้าคุณไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง ห้ามมองไปที่ป่าเด็ดขาด ข้อ 6 กรณีที่คุณจำเป็นต้องลงจากรถ ห้าม ผมอ่านกฎข้อสุดท้ายไม่จบ โอเล็กแม่งขับรถเร็วเกินไปผมเลยอ่านไม่ทัน เฮ้ย เมื่อกี้นี้มึงได้อ่านป้ายนั้นปะวะ เขาถามผม ผมส่ายหน้า อ่านไม่จบวะ เชี่ยกฎแม่งยาวชิบหายไม่มีใครแม่งอ่านทันหรอก ผมบ่น แม่งบอกไม่ให้มึงเปิดไฟสูงอะ มึงเคยเห็นกฎเหี้ยอะไรแบบนี้ปะวะ เขาส่ายหัว ไม่อะ ผมมองซ้ายมองขวา ป่ารอบๆมันมืดทึบ แถมทางก็ไม่คุ้นด้วย บอกตรงๆตอนนี้ผมก็เริ่มกลัวขึ้นมานิดหน่อยละ ผมเลยบอกโอเล็กว่า กูว่า เราทำตามกฎมันไปก่อนดีกว่าวะ ถนนมันสภาพดีมาก ดีจนมันน่าแปลกใจอะ หลังจากที่พวกเราขับบนถนนลูกรังขามา 1,000 กว่าโล และได้เจอถนนสภาพดีแบบนี้ ในกลางป่า มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจอยู่แหละ แต่ที่ผมเอะใจคือ สภาพถนนของมัน เหมือนกับเป็นถนนที่แบบ ตั้งแต่มันถูกสร้างมายังไม่เคยมีใครขับผ่านมันมาก่อนเลย ผมนึกถึงคำเตือนของชาวบ้านคนนั้น แล้วผมก็เริ่มระแวง ถ้าเกิดเรามาหลงในถิ่นที่เราไม่คุ้นเคยแบบนี้ มันคงจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่ๆโอเล็กมึงเหยียบเลยดิ ผมบอกเพื่อน ผมอยากออกไปจากถนนเส้นนี้ให้เร็วที่สุด ก็เหี้ยแหละกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเนี่ย เพื่อนผมหงุดหงิดและเหนื่อย กฎมึงแม่งปัญญาอ่อนชิบหายเลยวะ ผมมองไปข้างหน้า ถึงฟ้ามันยังจะไม่มืดมาก แต่เงารอบๆเรามันหนาเกิน ทำให้เรามองอะไรข้างหน้า นอกเหนือจากที่ไฟหน้ารถส่องไม่เห็นเลย ถ้าเกิดมันมีกำแพงอยู่ข้างหน้าเรา เราก็คงจะไม่รู้เลยจนกระทั่งมันสายเกินไป เหี้ยเอ้ยช่างแม่งละ เพื่อนผมพูด แล้วก็เปิดไฟสูง กูไม่เอาชีวิตของพวกเราไปเสี่ยงกับไอ้กฎโง่ๆนั่นหรอก จังหวะที่เขาเปิดไฟสูง ถนนข้างหน้ามันก็ส่องสว่าง แล้วผมก็มองเห็นอะไรสักอย่างอยู่ไกลๆ ประมาณ200 เมตรข้างหน้า ผมเห็นรูปร่าง เหมือนคน ยืนโบกมืออยู่ข้างทาง คนโบกรถเหรอวะนั้น เขาไม่ได้เดินหรือทำอะไรอย่างอื่นอยู่เลยนะ เขาแค่ยืนยกมืออยู่เฉยๆเหมือนกับว่าเขาตั้งใจยืนรอให้พวกเราไปรับเลย ถึงแม้ว่าแสงไฟสูงจากหน้ารถเรา มันจ้าขนาดนั้น แต่เขาก็คงยังจ้องมาที่รถของเรา ผมจำกฎที่2ได้ แล้วผมก็ขนลุก ไอ้คนทำป้ายมันรู้ด้วยเหรอวะว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น หรือนี่มันเป็นเรื่องบังเอิญแล้วผมคิดมากไปเองวะ เฮ้ย กฎมันไม่ให้รับคนนะเว้ย ผมรีบเตือนเพื่อน <laughs> มึงคิดว่ากูจะรับมันเหรอ ทำอย่างกับรถเรามีที่พองั้น เขาชี้ไปที่เบาะหลัง ที่เพื่อนของพวกเรา นั่งกินเบียร์กันสบายใจ โดยที่ไม่รู้เรื่องเลย ว่ามีอะไรเกิดขึ้นมั่ง ในตอนนั้น ผมก็อิจฉาพวกเขานะ เพราะทริปนี้ หน้าที่ของผมคือต้องมานั่งหน้า พวกเราขับผ่านไอ้คนโบกรถนั้นไป เขาไม่ได้หันหัวมามองตามเลย เขามองไปตรงกลางถนนเหมือนเดิม อย่างกับจะรอรถคันต่อไป เชี่ยนั่นแม่งหลอนยาปะวะ โอเล็กพูด แม่งมาทำอะไรในป่าคนเดียวเวลานี้วะ จากกฎที่มึงบอก มันก็น่าจะรู้แล้วปะวะว่าที่นี่แม่งอันตรายแค่ไหน ไม่แน่ มันอาจจะเป็นตัวอันตรายเองก็ได้นะเว้ย เพื่อนผมที่เมาอยู่เบาะหลังพูด แม่งอาจจะเป็นแบบ ฆาตกรต่อเนื่องอะไรเงี้ย <laughs> คงงั้นมั้ง โอเล็กหัวเราะ ในตอนนั้น จู่ๆรถของเราก็ช้าลง เชี่ยมึงทำอะไรวะขับต่อไปดิ ผมถามเพื่อน และหันไปเห็นเขากำลังโลกอยู่ ไม่ใช่กูเว้ยรถแม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้ กฎข้อ3ถ้ารถเสียห้ามลงจากรถผมจำได้ ตอนแรกแม่งก็คนโบกรถ แล้วก็มาต่อที่ไอ้เนี่ยอีก มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย นี่ผมดวงดีขนาดนี้เลยเหรอ แสงไฟหน้ารถดับ และเครื่องยนต์มันก็หยุดทำงาน พวกเราไหลตามทางไปเรื่อยๆโอเล็กชะลอรถไปจอดข้างหน้า โหเชี่ยเอ้ย เขาโมโหและทุบพวงมาลัย เดี๋ยวกูไปเช็คหน้ารถแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว ผมกระชากไหล่เขา กฎแม่งบอกว่าไม่ให้ลงจากรถ แล้วไงต่อวะ มึงจะให้กูนั่งอยู่นี่แล้วรอให้ชาวบ้านมาช่วยอ่ะ มึงบ้าหรือเปล่าวะ นั่นอาจจะเป็นแผนของพวกมันก็ได้นะ ให้เรานั่งรอให้พวกแม่งมาช่วย แล้วแม่งก็คิดตังเรา โอเล็กพูด ในขณะที่เปิดกระโปรงหน้า เขาเปิดประตูทิ้งไว้ตอนเดินออก ปล่อยลมหนาวพัดเข้ามาในรถ เฮ้ยมึงเป็นไรปะวะ ไม่น่ามึงดูซิดๆเพื่อนผมที่อยู่ข้างหลังถาม ผมอยากจะบอกเขานะ ว่าตอนนี้ผมรู้สึกยังไง ว่ามันแปลกแค่ไหน ที่เหตุการณ์ทุกอย่างที่กฎแม่งบอก มันเริ่มเกิดขึ้นหลังจากที่เราแหกกฎข้อแรก แต่ผมก็เข้าใจแหละ ว่าเรื่องทั้งหมดมันฟังดูไร้สาระแค่ไหน เดี๋ยวพอพรุ่งนี้ เรื่องพวกนี้มันก็กลายเป็นเรื่องตลกในวงเล่าเองแหละ ผมปลอบตัวเอง <laughs> อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร จู่ๆโอเล็กมันก็พูดขึ้นมา อะไรวะ ผมมองออกไปข้างนอก แล้วก็ทำหน้างงให้มันเห็น มึงคุยกับใครวะ เขาพยักหน้าไปทางป่า เหมือนกับจะบอกผมว่าเขาคุยกับคนที่อยู่ในนั้น แล้วเขาก็พูดต่อ โห ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมมองเข้าไปในป่า แต่มันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยนะ แต่โอเล็กมันก็ยังคุยต่อ อ๋อไม่ครับ มีแค่ผมกับเพื่อนๆ แล้วพี่มาคนเดียวเหรอครับ เขาพูด ผมยิ่งสับสนกว่าเดิมอีก ผมมองหน้าโอเล็ก แล้วก็มองไปที่ป่า แล้วพยายามตั้งใจฟังเสียงพูด ผมได้ยินเสียงนกฮูก เสียงจิ้งหรีด แต่ไม่ได้ยินเสียงอะไรที่เป็นเสียงเหมือนกับคนพูดเลย เหมือนโอเล็กมันคุยอยู่คนเดียวอะ นี่มันเป็นบ้าไปแล้วเหรอวะ โอเล็ก มึงเลิกกวนตีนพวกกูสักทีดิ ผมบอกมัน หวังว่ามันคงกำลังแกล้งพวกเราอยู่ มันอาจจะกำลังพยายามสอนผมว่าอย่าไปเชื่อคนง่ายอะไรเงี้ย จริงเหรอครับ อ๋อได้ครับได้ เขายิ้มไปทางป่า และเดินเข้าไปในพุ่ม เสียงหญ้าแห้งและกิ่งไม้ ดังก้องมาจากเท้าเขา เฮ้ยโอเล็กมึงจะไปไหนวะเฮ้ย ผมตะโกนเรียกเขาแต่เขาไม่สนใจ เขามุดเข้าไปในป่า และสักพัก ผมก็ไม่ได้ยินเสียงเขาอีกเลย เหมือนว่าจู่ๆเขาก็หายไปเลย หลังจากที่ผมคลาดสายตาจากเขาไป และตอนนั้น ผมก็เพิ่งสังเกต ผมไม่ใช่แค่ไม่ได้ยินเสียงโอเล็กเฉยๆแต่ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรในป่าเลย เสียงนกเสียงจิ้งหรีดมันหายไปหมดเลย มันเงียบแบบเหมือนมีคนมากดปุ่มปิดเสียงอะ กฎข้อที่5ถ้าไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง ห้ามมองไปที่ป่าเด็ดขาด ผมจำได้ แล้วผมก็รีบหลับตาทันที ผมจะไม่ยอมเปิดตาจนกว่าผมจะคลานไปถึงเบาะคนขับ และจนกว่ามือผมจะถึงพวงมาลัย อย่ามองไปที่ป่านะ ผมตะโกนบอกเพื่อนข้างหลังมันอยู่ในกฎ พวกมึงห้ามมองไปที่ป่าเด็ดขาด ผมปิดประตูและบิดกุญแจ กระโปรงหน้ามันยังคงเปิดอยู่ แต่ผมจะไม่มีวันลงจากรถเด็ดขาด ผมพร้อมจะขับผ่านในป่าเวรนี่โดยที่ไม่ต้องมองถนนด้วยซ้ำขอให้รถแม่งสตาร์ทติดก็พอ เสียงมันยังคงไม่กลับมา และรู้สึกเหมือนทางมันก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆทุกนาที ผมเริ่มจะทำอะไรไม่ถูกแล้ว จู่ๆเสียงเครื่องยนต์มันก็กลับมา สงสัยไอ้ป่านี่มันจะสงสารผม ผมรีบเหยียบคันเร่งและรถก็เริ่มขยับ ผมปิดไฟสูง กระโปรงหน้ามันต้านแรงลมไม่ไหวจนถูกพัดปลิวออกไป ในขณะที่ผมขับ และมองไปข้างหน้า ผมก็เห็นคนยืนโบกรถอีกคน ยืนอยู่ข้างๆถนน แล้วผมก็เหลือไปเห็นหน้ามัน มันยิ้มอยู่ ในปากมันมีแต่เลือด เลือดแม่งเยอะมาก เลือดมันไหลจากปาก จนไปหยดลงคางของมัน ผมขับอยู่ประมาณ15นาที แล้วผมก็เห็นรั้วเหล็กอยู่ข้างหน้า ถึงแล้วเหรอ แล้วพอผมนึกถึงโอเล็ก น้ำตาผมก็ไหล ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีวิธีอื่นช่วยเขาเลย นอกจากจะต้องแหกกฎและลงจากรถ แต่ผมก็อดคิดไม่ได้ว่า ผมทิ้งเขาไว้ที่นั่น ผมหันไปมองตรงป้ายที่มีกฎเขียนอยู่ และเห็นกฎข้อที่6กรณีที่คุณจำเป็นต้องลงจากรถ ห้ามคุยกับใครเด็ดขาด กฎที่โอเล็กมันแหก กฎที่ถ้ามันทำตาม มันก็คงจะรอดกลับมากับพวกเรา เราตัดสินใจกลับบ้านกันตอนเช้า แต่ตอนนี้ พวกเราต้องหาที่นอนกันก่อน ผมเช็คแผนที่ และขับไปเมืองที่ใกล้ที่สุด70 กิโลจากที่นี่ พวกเราเดินเข้าโรงแรม ทั้งเหนื่อย และหมดแรง ลุงพนักงาน ที่เป็นชาวบ้านของที่นั่น หลังจากทักทายพวกเรา ก็ถามเราว่า
นี่พวกคุณมาที่นี่โดยขับผ่านเส้นที่ไปภูเขายำบุยใช่ไหม
คุณรู้ได้ยังไง ผมถามเขา
โอ้ ผมมองหน้าพวกคุณก็รู้แล้ว ผมทำงานอยู่ที่นี่มาตั้งหลายปี และผมก็เจอสภาพแบบพวกคุณมาหลายรายแล้ว
เขาบอก
คุณได้ทำตามกฎที่เขียนไว้ไหม
ผมส่ายหัว
แย่เลย
เขาถอนหายใจ
ภูเขายำบุย แปลว่าภูเขาแห่งความชั่วร้ายในภาษาชาวบ้าน ถนนเส้นนี้มันเป็นแบบนี้มาหลายปีแล้ว มีคนหายสาบสูญอยู่ที่นั่นบ่อยมาก ขนาดหมอผีของเรายังอธิบายไม่ได้เลยว่ามันมีวิญญาณหรือพลังงานอะไรสถิตอยู่ที่นั่น
ผมว่าเราอย่าคุยกันเรื่องนี้เลยเหอะ นะ ผมพูด ผมเพิ่งเสียเพื่อนไปที่นั่น
โห เสียใจด้วยนะ แต่ก็ยังโชคดี ที่พวกคุณรอดกลับมาได้ เพราะมันแย่กว่านั้นได้อีกเยอะ
เขาพูด ในขณะที่จ้องตาผม
พวกคุณยังโชคดี ที่ไม่ได้มากันตอนหน้าหนาว คืนหนาวในยากุเชียมันคืนนรก เด็กในเมืองอย่างพวกคุณไม่มีทางรอดหรอก